สวัสดีครับ APPVIEW.P ครับ ก็วันนี้ผม จะมาลองรถคันใหม่ครับ รถที่ได้มาครับ 2 วันครับ เป็นรถที่ได้ชื่อรถเป็นรถ A นะครับ Poseidon ครับ Poseidon เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันครับ คันนี้จะเป็นยังไง แรงยังไง แรงขนาดไหน ได้มาแทนรถ Inferno ครับ Inferno ก็โดนลิฟต์ไปเรียบร้อย แต่ได้รถคันนี้มาก็มาใช้กันต่อเนื่องครับ แต่ได้แค่ 2 วันสั้นๆครับ เดี๋ยวเรา ลองไปลงแรงกันเลย เดี๋ยวก่อนจะลงแรงเดี๋ยวผมขอ แจ้งรายละเอียด รถคันนี้นิดนึงว่ามันจะเป็นยังไงครับ แนะนำรถคันนี้ก็จะเป็นรถสาย body รถคันนี้จะเบาแล้วก็เร็วนะครับ เร็วมาก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิกนะครับผม ในเกมเขาบอกว่าอย่างนั้นครับ เป็นคุณสมบัติของรถ A เนี่ยครับ คุณสมบัติรถ A แล้วก็เดี๋ยวเรา ไม่ใช่คุณสมบัติโอเคเป็นแนะนำรถ อันนี้เป็นคุณสมบัติ คุณสมบัติก็คือ Nitro ครับ Nitro Power จะเพิ่มขึ้น 12% ครับ แล้วก็หากไม่ได้อยู่ในอันดับ1นะครับ ทุกวิ N-Tank ก็จะเพิ่ม อัตโนมัติครับ 4% นะครับผม แล้วก็ความเร็วเนี่ยของ Nitro จะสูงสุดจะเพิ่มขึ้นที่บวก 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คันนี้ก็ถือว่าแรงเลยครับผม ก็ เดี๋ยวได้มา 2 วันจะขอลงแรงกันเต็มๆครับคันนี้ รถ A Poseidon ครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ เข้าเลยครับผม ก็เข้า เกมสักครู่หนึ่งครับผม ว่าไปเจอกันสนามไหนครับ นะครับ ได้แล้วครับ เป็นสนาม Windmill Island ครับ Windmill Island ก็ มาดูกันครับ ก็จะมี Big Bike 2 คันครับ แล้วก็มีรถ Poseidon อยู่ 2 คัน นะครับ แล้วก็มี Inferno อีก 2 คันครับ อย่างละ2ครับผม Big Bike 2 แล้วก็รถใหม่ที่ได้มา 2 ครับ Inferno อีก 2 ก็เดี๋ยวเราไปดูครับสนามนี้จะเป็นยังไงครับ จะติดยืนโพเดียมไหมครับ เดี๋ยวรอสักครู่ 1 2 1 ไปครับ สนามสตาร์ทไปแล้วครับผม ก็รถคันนี้ก็ ค่อนข้างจะคุณสมบัติดีครับผม Nitro Power ก็เพิ่มให้ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ไปปื้ดไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เกาะกลุ่มอยู่ครับ เป็นที่ 3 อยู่ครับ ไปครับ สังเกตครับ Nitro มันจะขึ้นมาเรื่อยๆปื้ดไปครับ ไปครับ ทำให้เรา ลาก speed ได้สูงๆครับ ไปปื๊ด ไปครับ ตอนนี้ก็ อยู่อันดับ2ครับ ไปปึ้งไปแล้วครับ ตามที่1อยู่ครับตอนนี้ สังเกต Nitro ก็จะขึ้นมาครับขึ้นมาเรื่อยๆครับ 12% เนี่ยครับ แต่หากไม่ได้อยู่อันดับที่1มันก็จะลากขึ้นมาเรื่อยๆครับเนี่ยตามมาแล้วครับ2คัน2อันดับแรกไปครับผม2อันดับแรกก็เป็น Poseidon ครับ ปื๊ดไปครับตามครับ ยังตามอยู่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่2ไปครับ ลากไป เนี่ยครับมันก็จะโผล่มาเรื่อยๆครับ12เพิ่มขึ้นมาเองอัตโนมัติไปปื๊ด <coughs> ไปครับจี้ไปแล้วครับจี้ตูดไปแล้ว คู่ขี้ครับสูสีครับปึ้งเอาชนอีกเอาดูครับ ชนนี่สะกิดไปเลยครับ ไปเลย1ช่วงโค้งจะตามทันไหมนี่ไป ไม่เป็นไรครับสนามนี้ถือว่าไม่ยากครับสนามนี้ค่อนข้างจะมีทางตรงค่อนข้างเยอะครับ รถคันนี้รถผมก็มี ECU ตกแต่งมาแล้วก็อาจจะไล่ทันอยู่ครับนี่ครับมาแล้วครับ เห็นแล้วครับเห็นก้นแล้วครับไป ปื๊ดไปครับ ไป ไปปื๊ดไปครับ เนี่ยครับมาแล้ว ตีวงปื๊ดไปครับ แซงครับแล้วครับผมได้แล้วแซงครับเข้าวงในแซงไปแล้ว ตอนนี้ก็ขอลากยาวๆครับทิ้งก่อนไปปื๊ดไป ปื๊ด ไปเข้าที่หนึ่งครับที่หนึ่งครับมาฉิดฉิว ตรงที่ว่า เพื่อนพลาดครับเพื่อนพลาดแล้วก็เสียบเลยครับเนี่ยครับ โชคดีที่เพื่อนพลาดไปก็จบอันดับด้วยอันดับหนึ่งครับผม ก็โอเคครับ รถคันใหม่แล้วก็ได้ที่หนึ่งวินวินไปครับผม เนี่ยครับดีที่เพื่อนสะกิดพลาดครับอาศัยจังหวะพลาดแล้วก็เสียบ ได้ครับที่หนึ่งไปครับผม ก็เก็บแต้มมาในสนามก็49แต้มครับผม สนามความชำนาญ เก็บเพิ่มไปแรงก็206ครับคะแนนแรง นะครับ ECU ก็ตอนนี้0แล้วครับผม ECU ผมปรับเต็มหมดแล้ว นะครับอันดับ1ก็1นาที53ครับดิฟไป29ครับเทอร์โบ49ครับหยุดไปหนหนึ่งครับผม ก็แรงผมตอนนี้ผมอยู่37ครับผม ผมก็ขอใช้รถคันนี้กันยาวๆครับผมเพราะว่าลงแรงกันอาจจะได้มารถคันนี้ได้มากันแค่2วันเองครับก็เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบครับผม อย่าลืมเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ